อืม
หน้าให้จ้อเขาสิบ่ได้เฟื่อง
เออ
เขาก็ถอยมาดิ
อืม
ถ้าหน้าบ่ให้จ้อนี่ เขาสิแล่นวนแมันบ่ถอยแต่หัวส่วนแค่นั้นอันนี้เฟื่องเขาบ่ได้เลยถ้าเราบ่เปล่งน้ำหมดมันสิเหมือนจังไดของมันตก
เออ เออ อืม มันบ่หมดล่ะน้ำยังหลายๆอยู่เด้แม่นบ่
เออข้อยก็เป่งตลอดเด้เป่งไว้เป็นครึ่งเดือนก็บ่บกนี่ล่ะมุเจ้าศึกษาไว้ก็สั่นเขาเจ้าบ่ให้จงกกไม้ให้ดอกกกไม้จะจะดูดซับน้ำมันยังไหลมาอาอามอยู่บาดดอนม่วงจะมาฝนตกหน่อยๆนะข่อยก็หูจ้ะ
อืม
กกไม้เป็นตัวดูดซับ แม่น <coughs> นั่นก็น้ำป่าไหลหลากมากกกไม้นี่ก็สิดูดดันไว้ก่อนเขาบอกเขา
อืม
ธรรมชาติเขาเจ้าสร้างมาสมดุลเรื่องนี้
อืม
ตากแดดเดียวก็สิ
มนุษย์ว่าสันนี้แต่อยากทำลายเดี๋ยวเขาตาทานแล้วบางเปลี่ยนเนี่ยตัวด้วยข่อยบ้านม่วงข่อยตาได้ที่ข่อยยังมีชีวิตอยู่อยู่ซั่นล่ะ
แดดเดียวสองแดดก็พอแล้วนี่แดด
แดดเดียวน้อย
หืม
ไอ้เสียวแดดเดียว
บ่
บางๆนี่มึงมันช่างๆช่างแล้วแต่นี่ไปสีก็สิมุนตัวนี่
อืม
นี่แหละเด็กน้อยคนหนุ่มบ่ได้ใจเฮาดอก
เออ
โดดมามาหำตะเช้าเด้อคันเช้าทุกเช้าจังซี่แหละ
อืม
แดดมาเอาก็ได้นั่นล่ะ
อืม งามนี่เนาะคันเป็นเขาก็ได้โอ้ยหน้าแล้วเขาสิบ่หญ้าหลายปานใดดอกนี่มันนั่นอยู่
บ่บ่หน้าข่อยมันบ่ค่อยมีหญ้าเพราะหยังเขางาม
อืม
เขางามเนี่ยมันไปล้มทับต่อเฟืองไว้หมดมันบ่โดยที่บ่บ่มีหญ้าบ่มีเชื้อหญ้าไว้เลย
อืม
อืม
เอ๊ะแต่ว่าแต่ว่าประกาศไปแล้วพันพ่อใหญ่สารบ่ได้อยากได้ติดต่อเด้อเราสิชวนไว้ข่อยอยู่ซั่นดอก
อืม
เจ้าอยากได้พัน
อันนี้อีหยังนี่ลุงโจดพันหยังนี่
โอ้ยสุมิตรสุมืดนั่นล่ะ
ซุมิดซุมืดนั่นล่ะเขาซุมิดนี่ล่ะ
บ่แม่นพอใจบ่
สุมิตรบ่พอใจบ่ได้ใส่
พอใจหอมเด้
หอมตัวอีแดงสามสาม
อย่าไปชี้อยู่เหลือ
อืม
เอาแม่นบ่
สอบหนึ่ง อย่าไปชี้อยู่เหลือสอบหนึ่งอยู่
อีแดงสามสามเก่า
บ่
อืม
อืมเอามันเปลี่ยนชื่อใหม่
เอาสิแล้วว่าไปให้
ของหน้าปัง
ซะบ่
อีแดงสามสามลาแต่ว่าเขาได้เจ้าได้มาทางอื่นก็เจ้าเลยตั้งซื้อแบบ
ก็ตากไว้สามสิบสอบใส่ในงานยี่สิบสอบ
อีอีพอใจ
งามหลายผู้ใดก็ว่างาม
อืม พอใจนี่มันงาม
โอ้ของยายค่ำนี่เจ้าของเพิ่นลงไปเบิ่งจักเทื่อบ่
อืมบ่
ไปเบิ่งแหน่
บ่ฮ้อน
มันพอแล้วเด้
บ่ต้องลงทางนี้ก็สิจัดบ่ต้องทางนั้นข้อยสิคร้านย่าง
พี่นะมาจอดอยู่พี่ล่ะ
เออต้องลงทางนั้นข้อยสิ
มันบ่
ย่างลงไปหั่นใกล้ๆนี่
อืม
เออตัวตัวตัวย้ายไม้นี่แม่น
ต้องลงทางที่
อาจจะไปที่จะลงย้ายไม้
ซอง อือลอดหัวไปหั่นพอดี
ลงย้ายไม้ลอดข้ามไปย่างเบิ่งให้
อืม
แต่ว่าทางพี่เฮาเฮาวานหลากลัวเด้
เอาอันนี้ผ้าเต้นของเจ้าติ
นี่ก็ปานบันเทิง
ของไฟอีกหลายอยู่เด้นี่ก็ได้
ไป
นี่เดี๋ยวไปเต้น ของเจ้ามีเท่านี้ซั่นบ่ลูก
มาตอนนี้
เออ
ไปหน้าเดี๋ยวอุ้มกลัว
เออ ได้เท่าใดก็ดีใจหมดนี่ เขานี่
ไปกินบ่เบิด
อืม
ก็มันกินมันกินบ่หมดตั้งแต่นี่ไปสิ
เอ อ หลายผู้ซอยผู้กินปุ่นต่างไงปุ่น ผู้กินหลาย
แต่ข่อยกับผัวข่อยยังมือละถ้วยก็ยัง ผัวก็ว่ามันดมเมา
เอ้อก็เบิ่งหุ่นไหนแหงแน่ แล้วขวดไปตั้งแฮงบ่ดม แฮงบ่ดมซะเลย
<laughs> มื้อคืนนี่เอ้าพ่อใหญ่เจ้าบ่กินข้าวบ่ข้าวคือยังคือเก่า กินเจ้าอย่ามาตั๋วข่อยหลักฐานมีอยู่เจ้าบ่กินข้าว แล้วเบิ่งอัน อันเมียอยู่เรือนป้าไม้บัดหาเมื่อ